สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวครีม นี่เลย NIVEA เอ่อ White Firming Body Serum นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เป็นครีม เอ่อ ผิวคล้ำเสีย สีผิวไม่ไม่สม่ำเสมอ สามารถรักษาได้นะคะ เป็นครีมกันแดด ลบรอยแตก ลบไปได้นะคะ ผิวไม่เนียนกระชับก็สามารถทาแล้วก็จะค่อยๆ ก็คือง่ายๆคือมันเป็น คือมันเป็นครีม เขาเรียกว่ามันเป็นไอ้นั่นนะคะ มันเป็นครีมนี่นะตัวนี้ เป็นครีมกันแดดนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนี่คือ นี่นะคะ บีบ เราจะบีบให้ดูนะย้อยลงมาเป็นอย่างนี้นะคะ คือมันจะมีแบบซื้อมาก็ ซื้อมาราคาร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ อันนี้เราซื้อร้อยยี่สิบ แต่ไม่รู้ว่าใครใครซื้อยังไงนะ แต่อันนี้อาจจะแพงนะว่าแพงอยู่ อ่า แล้วก็เราจะทาให้ดูกันนะคะนี่ หอม อ่ะ ทาให้ดูนี่คือเคล็ดลับผิวดีนะ อันนี้คือกล้องดำนะ ผิวเราเนียน เนี่ย ผิวจะขาว จะเปียก จะเปียกขาวๆนี่นะ อันนี้ใช้ทาหน้าไม่ได้นะ ทาหน้าแล้วหน้าจะดำ ตัวนี้นะอย่าลืมนะ ตัวนี้เคล็ดลับผิวดีของเรา เอ่อ ช่วย subscribe กันด้วยนะคะ ไม่ได้แอบเสียงใดๆทั้งสิ้น subscribe กันด้วยนะ